อายุเท่าไหร่ที่เริ่มทำธุรกิจ
ตอนนั้นประมาณ สิบแปด ครับผมทำด้วยตัวคนเดียวมาหมดเลยครับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยตอนนั้นผมก็กำลังจะปีสามแล้ว ตอนนั้นมันต้องเลือกแล้วว่าจบไปจะทำงานออฟฟิศไหม
เออ
หรือว่าเราจะทำรองเท้า ตัดสินใจว่าโอเค ไปกับรองเท้าแล้วกัน
คุณโต้งกำลังจะบอกว่ามันยังมีโอกาสที่มากมายเลยถูกไหม
อีกเยอะมากๆครับ ทุกวันมีคนซื้อรองเท้า
เออ
เอ่อ ทำยังไงให้เป็นเรา เราจะออกสินค้าอะไรที่ทำให้ผู้บริโภคอยากจะเลือกเรา
อ่าฮะสวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับ นี่ เจน สี่ ร้อยล้านกำลังจะมาเป็นความฝันที่สูงสุด เขาเก่งเรื่องรองเท้านะฮะ คุณกัลป์ เตชะศรินทร์ครับ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Labotte ใน BTimes ครับ สวัสดีครับคุณกัลป์ครับ
สวัสดีครับ
คุณโต้งนะครับ
ครับผม
เจนซี ใช่ไหม
เจนซี ครับ ยี่สิบสี่ ครับตอนนี้
ยี่สิบสี่ เพราะว่า เจนซี ต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะครับ และเป็น เจนซี ที่โอ้โห สร้างรองเท้ามากับมือจนถึงปัจจุบันกี่ปีแล้วครับ
เอ่อ ปีนี้เข้าปีที่เจ็ดแล้วครับ
ปีที่เจ็ดแล้วนะฮะโอ้โห
ใช่
เจ็ดปีทำธุรกิจขึ้นมา ต้องถอยกลับไปเลยตอนแรกเนี่ย อายุเท่าไหร่ที่เริ่มทำธุรกิจ
ตอนนั้นประมาณ สิบแปด ครับ
สิบแปดเองเหรอฮะ
ใช่
สิบแปด นี่คือประมาณจบม.ปลายได้ไหม
ตอนกำลังจะจบมหกครับใช่
เออจบม.หก
ใช่ ใกล้เคียงแบบกับประมาณอีกสองเดือนจะจบอะไรประมาณนี้ครับ
แล้ว เลิกครับ
จริงๆต้องเล่าย้อนว่าตั้งแต่เด็กเนี่ย ตั้งแต่สมัยประถมก็จะเป็นคนชอบซื้อนู่นซื้อนี่มาขายอะไรเงี้ยครับทำมาเรื่อยๆคือตอนนั้นก็มีทำแบบร้านชุดนอน
อ่ะ อ๋อ
ก็คือเหมือนซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยครับ
ครับอืมอืม
แล้วก็เอ่ออาจจะเป็นร้านจิวเวลรี่เล็กๆก็คือมียิบๆย่อยๆผ่านมาเรื่อยๆครับแต่ว่า
ครับ อ่า อ่าคือ
อาจจะเป็นแนวซื้อซื้อมาขายไปซะมากกว่า
จับอะไรได้ก็จะซื้อมาขายไป
ใช่ใช่ครับช่วงประมาณสักมสี่เนี่ยเอ่อเราไปเดินเล่นสยามกับเพื่อนๆ
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็เราไปเจอ
อ่าฮะ
pain point ว่า เอ๊ะทำไมเอ่อรองเท้าที่ขายในวันนั้นเนี่ยสไตล์มันเหมือนกันไปหมดเลย
ครับ อ่า อ๋อ
เพราะว่าแบรนด์มันมีค่อนข้างน้อยครับ ราคาในนั้นนะตอนนั้นจะประมาณพันหนึ่ง
คู่ละพันก็แพงนะครับ
ก็ก็ค่อนข้างสูงครับ
อืม
แต่ที่สำคัญคือว่าพอถ้าไม่ใช่ หนึ่งพัน เนี่ยมันก็คือ
ครับ
สองร้อย บาทเลยเอ่อกองกันเป็นตะกร้าตะกร้าตรงสยามสแควร์อย่างเงี้ยก็เห็นว่า
ตะกร้าเลย
เอ๊ะหนึ่งคือดีไซน์เนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยสองคือราคาก็มี
อ่า อ่าฮะ
gap
ครับ
ก็อย่างที่สามคือเราคิดว่าคุณภาพของพันหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นในวันนั้น
อ๋อจากสายตาที่เรามองถูกไหมฮะแล้วเราก็จับสัมผัสดูแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่แต่ช่วงนั้นเนี่ยเพิ่งมสี่ก็อาจจะสักสิบหก
อืม เออ เออฮะ
เราก็ยังต้องเหมือนเตรียมสอบเข้ามหาลัยอะไร
อืมฮึ
เราก็ยังไม่ได้คิดครับ เพราะมันดูมันดูมันดูไกลตัวไปนิดนึง
เออเป็นเป็นรู้รู้สึกว่าความฝันนี่ยังเลือนลางอยู่เลยฮะไกลมากม
ใช่ใช่ครับ
สี่ถ้าพูดตรงๆนะอยากจะทำธุรกิจตั้งแต่ม สี่เลยเหรอฮะ อุ้ยแล้วเป็นนักสังเกตอย่างนั้นด้วยตั้งแต่ตรงตรงแถวสยามสแควร์ด้วย
ครับ
อ่ะแล้วทีนี้พอไงฮะตัดสินใจเรียนก่อนดีกว่านะ
ก็ใช่ครับ แล้วก็พอจะจบม หก เนี่ยเหมือนเราก็ได้คะแนนที่จะยื่นมหาลัย เราก็ยื่นไปหมดแล้ว
อ๋อ ครับ
ว่างแล้วอยากหาอะไรทำก็เลยได้ไปเจอโรงงานโดยบังเอิญครับ
อ๋อ อืมอ๋อ
แล้วเราก็เลยตัดสินใจโอเค ลองดูแล้วกัน
อ่าฮะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นครับในปีต้นปี
อ่า
สองพันสิบเก้า
ทำด้วยตัวคนเดียวไหมฮะหรือว่า ญาติมาช่วยกันหาตังค์อะไรอย่างเงี้ยมี
จริงๆทำทำด้วยตัวคนเดียวมาหมดเลยครับ
ทำด้วยตัวคนเดียวหมายว่าหาของมาซื้อของมาโปรโมทด้วยตั้งราคาเอง
ครับ
ส่งของด้วย
ใช่ใช่
เก็บตังค์ด้วย
ทำทุกอย่างครับ
<laughs> นี่คือ เจนซี ที่ครบครบเครื่องหมดเลยถูกไหมฮะ
ครับ ครับ แต่ช่วงนั้นเนี่ยทำหลายอย่างมากครับ
อ่าฮะ
เอ่อ มีช่วงหนึ่งก็คือในในในปีเดียวกันนั่นเองเนี่ยครับเราทำทั้งเรื่องของเป็นติวเตอร์สอน เอส เอ ที
อ๋อเป็นติวเตอร์ด้วยนะอ๋อ
ครับ แล้วก็ทำร้านรองเท้าปีแรกเนี่ยมันก็เหมือนหนึ่งคือยังไม่มี
อ่า อ่า
product market fit ด้วยซ้ำคือยังไม่ได้ติดตลาดอะไร
อ่าฮะ รองเท้าไม่ติดตลาดอ่า
ใช่ สองคือเอ่อเงินหมุนก็ยังยัง
ยังไม่คล่อง
ยังไม่คล่องเลยครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นการสอนเนี่ยก็เหมือนต้องเอาการสอนเนี่ยมาช่วยใส่เข้าไปในในในฝั่งของรองเท้า
รองเท้า ถ้าจะต้อง finance จากเงินที่เราสอน
ครับ
กับธุรกิจรองเท้าและถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ไปต่อเนี่ยตอนนั้นคุณโต้งคิดว่าทำต่อไหม
คือเหมือนลึกๆกับผมเชื่อว่ามันไปได้ คือเหมือนเชื่อว่าเรายังอยากลองที่จะ
อ๋อ
reorder มาเพิ่มเรายังอยากลองที่จะ
อ๋อ
ออเดอร์สีใหม่ๆหรืออาจจะแบบใหม่ๆ
อ่าฮะ อ๋อ
ตอนนั้นก็เลยไม่ได้ยืมเงินคุณแม่แล้ว
ครับ
เพราะคุณแม่ให้มา สี่หมื่น
อ่าฮะ
ซึ่ง สี่หมื่น ณวันนั้นเนี่ยมันเยอะมากนะครับสำหรับผม เพราะว่าอยู่มหก
อ่าใช่สิ อยู่ม หกนะ
ใช่
อืม
เราก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าไม่สามารถที่จะเอาไปคืนได้ล่ะจะทำยังไง แล้วก็
อืม
การจะไปยืมอีกอาจจะมีคำถามมาว่า
อ่า
จริงเอาไงแน่หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
ผมก็รู้สึกว่างั้นเราเอาเงินที่เราหามาดีกว่าสบายใจ
ครับ อ๋อ
สบายใจกว่า
ฮะเท่ากับว่าการเริ่มต้นธุรกิจรองเท้านี่ตั้งแต่แรกนี่คือเงินคุณแม่สี่หมื่น
ใช่ครับ
จะว่าเป็นเงินขวัญถุงก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
วันนั้นทำไมได้แค่สี่หมื่นนะ
ผมว่าสี่หมื่นก็เยอะแล้วอะในในวันนั้นคือคือเราไม่ได้ไม่ได้ว่า ตั้งใจจะไปขออะคือว่าโอเคไปเจอโรงงานเห็นมันสามหมื่นห้า
อ่า
ก็เลยโอเคงั้นขอขอยืมมาสี่หมื่นละกัน
เลยขอสี่หมื่นเลย
ใช่ผมผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาเขาให้เลย
คุณแม่ถึงให้เออนั่นสิ
แต่ตอนนั้นเขาก็โอเคลองดูอะไรเงี้ย
อ่าเราใช้กับสี่หมื่นเนี่ยยังไง
ก็สามหมื่นห้าเป็นค่าของใช่ไหมครับเอ่ออีกห้าพันตอนนั้นเราไปจ้างช่างภาพที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยครับ
ครับ อ่าฮะ
เออประมาณพันห้า
พันห้า
ใช่แล้วก็เหลือประมาณสามพันห้า
อ่า อ่าฮะ
สามพันห้าก็ไปซื้อพวกเอ่อซองไปรษณีย์รวมหมดผมจำได้ว่าเหลือเงินแบบ
เท่าไหร่
พันหนึ่งพันกว่าบาทอะไรเงี้ย
พันกว่าบาทวันแรกที่วางขายเลยปึ๊บเป็นไง
วันแรกๆมันคือแบบวันนี้ขายหนึ่งคู่เออวันหนึ่งขายไม่ได้
อืม อืม
ถ้าทุกวันมีหนึ่งออเดอร์นี่มันเยอะมากแล้ว
อ๋อเหรอ
หรือว่าถ้าวันหนึ่งมีสองออเดอร์เนี่ยเยอะแล้ว
เยอะแล้ว
เพราะว่าทั้งเดือนอาจจะเพิ่งสิบกว่าคู่ยี่สิบคู่
เออ
ใช่ครับ
อ๋อ ฮะนี่คือขายในโซเชียลมีเดียถูกไหมฮะ
โซเชียลมีเดีย
ขายในออนไลน์เลยคือเราไม่ไม่ได้มีหน้าร้านไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยครับ
อาครับแล้ววันนั้นเนี่ยก็คือแบรนด์ Labotte นี้เลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
อาก็ต้องกลับไปคิดว่าเอ๊ะทำไมถึงใช้ชื่อนี้นะฮะ
ครับ โรงงานก็ถามว่าอ่ะแล้วจะให้อ่าปริ้นว่าอะไร
เป็นว่า
โลโก้ของ you
โลโก้เนี่ยอืม
ครับตอนนั้นผมก็แบบเออลืมคิดไปเลย เราก็เลยทักไปถามเพื่อนเขาก็ส่งมาให้เลือกกันนะครับแล้วเราก็เห็นว่าโอเคชื่อนี้ดูสะดุดตาดี
เหรอ อ๋อ
มันน่าสนใจเพราะหนึ่งคือด้วยด้วยตัวคำเนี่ยมันค่อนข้างเก๋ประมาณหนึ่งคือคือเป็นคำที่อาจจะไม่ได้คุ้น
อะฮะ อา
มากในในในไทยใช่ไหมครับ
อืม ครับ
อย่างที่สองคือมันสองพยางค์มันก็ค่อนข้างจำง่าย
อา แสดงว่าอาจจะมีคือความรู้ความเข้าใจด้านการตลาดระดับหนึ่งเหมือนกันถูกไหมฮะ
ครับครับ
งั้นถ้าไม่เกินสามพยางค์อะได้
ครับ
ยิ่งสองยิ่งดี
ใช่ใช่
แถมชื่อยังเก๋อีกต่างหาก เริ่มขายเป็นไปอย่างที่เราคิดไว้ไหมฮะ
จริงๆผมคิดว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้ เราไม่ได้คิดเยอะนะครับเพราะว่าวันวันที่เราตัดสินใจว่าเราจะลงทุน สามหมื่นห้าพัน เนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าราคาขายอ่ะมันคือคือเหมือนเราเราคิดง่ายๆว่าเออถ้าขายราคาตอนแรกเราเราเริ่มด้วยขายราคาประมาณสี่ร้อยเก้าสิบกับห้าร้อยเก้าสิบ
อะฮะ อืม
เราก็คิดง่ายๆว่าแล้วถ้าราคานี้ขายไม่ได้เนี่ย
อืม
worst case เราเสียเท่าไหร่
อืมอืม
ซึ่ง worst case สมมติเราบอกว่าเราลดราคาครึ่งหนึ่งเลย
ครับ
ผมว่าอย่างน้อยเราก็ยังได้ทุนคืน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวันแรกเราผมไม่ได้คิดถึง upside ขนาดนั้นแต่ผมคิด
อา
downside ก่อนว่าโอเค
อา
worst case มันมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงไหน
เพราะฉะนั้นเต็มที่เลย ก็เสียทั้งก้อนแต่ผมคิดว่าไม่น่า
อืม
เพราะว่าถ้าผมขายได้สักนิดนึงเนี่ย
อา ครับ
อย่างน้อยเราได้ทุนคืน ส่วนหนึ่งที่มันเป็นความโชคดีเพราะมันเป็นธุรกิจออนไลน์ เพราะฉะนั้นมันไม่มี
อืม
fixed cost อะไรเลยอะครับ
โอ้โฮครับ
เราไม่มีพนักงานไม่มีค่าเช่าของก็อยู่หน้าห้องที่บ้าน ขายได้ก็แพ็คไปส่ง
อา
มันไม่มีเหตุผลให้เลิกด้วยอะครับ
อื
อีกส่วนหนึ่ง
มเหรออะฮะ
ผมจำได้ว่าในปีแรกเนี่ย
อืม
วันที่เราขายดีที่สุดช่วงนั้นเป็นช่วงปลายปีแล้วก็คือทำมาเกือบปีหนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วเราเพิ่งทำโปรโมชั่นเป็นครั้งแรก
อืม
เราก็เลยทำโปรประมาณสักห้าวันครับ
อะฮะ
ช่วงนั้นห้าวันขายได้ประมาณร้อยคู่
ห้าวันได้ร้อยคู่
ก็ถือว่าเยอะที่สุดละในปีนั้นในช่วงนั้น
ซึ่งเป็นปีที่เข้าไปปลายๆปีเนี่ยมันเริ่มมีโควิดเกิดขึ้นถูกไหมครับ
ช่วงใช่ครับ แต่ว่ากระทบจริงๆก็อาจจะช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ เป็นต้นไป
ครับ
แต่ว่าแบรนด์ของเรา Labotte ก็เริ่มเป็นที่รู้จักแล้วใช่ไหมครับ
ผมว่าก็ยัง อาจจะยังยังเป็นวงแคบอยู่
อ๋อ
การจะไปโฆษณาเราไม่ได้ทำเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีเงิน
เหรอ
การจะไป reorder เรายังต้องเอาเงินจากการสอนเนี่ยมาใส่เลย
โอ้
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีเงินจะไปไปไปทำการตลาดอะไรมากมาย
เหรอ โอ้ครับอืม
คือเราก็ อาจจะเพิ่งเรียกว่าส่งไปให้คนนู้นคนนี้ใส่ให้เพื่อนๆใส่อะครับ
อาๆ
โดยที่เราเสียแค่ค่าสินค้าให้เขา
อา
เพราะเราไม่มีเงินที่จะจ้าง
โอ้ เป็นการทำธุรกิจที่เหลือเชื่อนะฮะ คือไม่มีเงินซื้อสื่อทำโฆษณาเนี่ยนะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วยังต้องใช้ธุรกิจรองเอาเงินมาหนุนทำธุรกิจหลักอีก
ใช่ครับ
นั่นคือตลอดทั้งปีที่ทำเลย
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ทำอย่างนี้มามามาตลอดมันอาจจะตึงๆกันบ้างถูกไหมฮะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อจนกระทั่งปลายปีจัดโปรโมชั่นห้าวันนั้นได้ทั้งหมดร้อยคู่ถูกไหมฮะ
ครับ ร้อยคู่ครับ
ร้อยคู่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นฮะกลับมาเนี่ยมานั่งดูดีไซน์ของแต่ละคู่แต่ต่างๆคือ มันก็ต้องเกิดขึ้นจากการออกแบบ
ครับผม
การตามเทรนด์ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่าบอกนะว่าทำเอง
เอ่อสามปีแรกเราไม่มีพนักงานสักคนเลยครับ ก็ใช้ sense ของเราเลยว่า
อ๋อ
เอ้ยเราคิดว่าคู่นี้เนี่ยเอ่อผมจริงๆผมวาดรูปไม่เป็น
อืม
แต่ทางโรงงานเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนทรงของรองเท้าอยู่แล้ว
อ่า
ผมมีหน้าที่เลือกว่า โอเค คู่นี้เนี่ยเอา material เป็นอะไรดี
อ่า
เอ่อสีไหนดี
อ่า
เอ่อจะมี detail ตรงเล็กๆ ตรงนี้ตรงนั้นไหม
อ่า
ก็คือเป็นการเหมือนกับคร่าวๆมากๆอะครับ
อ่าอ่า
ไม่ได้ดีไซน์อะไรเป็นพิเศษ
เลิกก็จะขายรองเท้าซึ่งเป็นเรื่องแฟชั่นการออกแบบนะครับ
ครับ <laughs> ใช่
<laughs> แต่ไม่ได้มีตรงนั้นด้วยเลยนะฮะ
ใช่ครับไม่ได้มีเลย
อ่า แล้วแล้วทำไมถึงได้ทำขึ้นมาได้
ในวันแรกๆเนี่ยพอเราไม่เก่งด้านดีไซน์เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราออกคอลเลกชันเรื่อยๆ
อ่ะ
ความแม่นยำเราไม่มี เพราะฉะนั้นเราเลยเอาปริมาณเข้าสู้อะครับ
อ๋อ
เราก็เลยทำหลายๆแบบทำหลายๆแบบเข้าไว้ แล้วก็
อ่าฮะ
แบบนึงอาจจะทำไม่เยอะใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ก็ทำนิดนึงอ่าไม่ work โอเค ก็เคลียร์ทิ้ง
อ๋อ
ก็ทำเซลล์ทำอะไรไป
อ่าฮะ
เอ่อด้วยความที่ว่าหนึ่งคู่แข่งไม่เยอะ
ครับ
แล้วก็สองคือเอ่อเราเปลี่ยนดีไซน์เยอะๆเนี่ยมันเลยมันเลยทำให้เราพอจะมีตัวที่ขายดี แล้วทำให้เราอยู่ได้
อ่า
ซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกซะทีเดียวมองย้อนกลับไป
อืม อืมอืม
แต่ว่า
อืม
ณวันนั้นถ้าถามว่าให้เราไปจ้างดีไซเนอร์เนี่ย
โอ้โห
มันก็คงไม่มีbudget ที่จะไปจ้าง
จนกระทั่ง สี่หมื่น สองพันสิบเก้า จัดโปรโมชั่น
ครับ
จบปียอดขายเราอยู่ที่ตรงไหนครับ
ผมคิดว่าก็น่าจะประมาณสัก สองแสนบาทบวกลบ
สองแสนบาทบวกลบนี่คือในปีแรก
ครับผม ใช่ในปีแรก
ที่เราสตาร์ทรองเท้าเรา Labotte
ครับผม
เห็นเงินสองแสนแล้วตรงนั้นเราคิดไง
จริงๆต้องบอกว่า สองแสนเนี่ย อันนี้เป็นยอดขายด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
อ่า
มันก็ต้องหักค่ารองเท้า
ใช่
หักนู่นหักนี่หักนั่น
อ่าฮะ
มันไม่เหลือหรอกครับ ผมว่าสิ่งที่มันมีมันแค่ว่าจำนวนรองเท้าเนี่ย
อ่า
ในสต็อกมันอาจจะเพิ่มขึ้น
โอ้โห
เฉยๆ เพราะว่าเราก็มีการ
อ่า
reorder reorder
อ่าฮะ
ตอน สองพันยี่สิบ เนี่ยรายได้หลักเราก็ยังมาจากการสอนสอน เอส เอ ที อยู่
อ๋อยังเป็นติวเตอร์อยู่นะอ่า
ก็ยังเป็นติวเตอร์อยู่ครับแต่ว่ามันก็มีจุดเปลี่ยนว่าโควิดเริ่มมาเนี่ยเราก็เริ่มกลัวละว่า
ครับ อ๋อ
เออ ออกบ้านบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวจะติดไหมจะอะไรไหม
อ๋อจะติดไหมอะไรไหมอ่า
ด้วยความที่ยอดขายของตัวร้านรองเท้าเองก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า
อ๋อ อ๋อ
โอเค งั้นเราเปลี่ยนว่าเราจะ ขอรับสอนเฉพาะออนไลน์แล้วกัน พอมีเวลามากขึ้นแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
บวกกับที่ Labotte มันเริ่มจะกึ่งกึ่ง take off ออนไลน์ก็เริ่มบูมขึ้นมา เพราะเพราะโควิดด้วย
อ่า
มันได้เวลาแล้วแหละที่เราจะต้อง shift focus
อ่า
จากเดิมที่โฟกัสหลักๆมันเป็นเรื่องการสอนเนี่ย
เออ
เราเราก็เลยมาทำ Labotte เต็มตัว
โอ้ก็คือ สองพันยี่สิบ
ใช่ครับ
ซึ่งก็ยังทำงานคนเดียวอยู่ไหมฮะตอนนั้น
คนเดียวครับคนเดียว
คนเดียวอีกเหรอฮะ
คนเดียวมาตลอดครับ
โอ้โห
คือเราอาจจะมีจ้างพาร์ทไทม์บ้าง
ครับ
อาจจะเป็นญาติญาติอาจจะเป็นน้องอย่างเงี้ยครับ มาช่วยแพ็คของ
อ่าฮะ
หรือบางทีออเดอร์เยอะๆ คุณพ่อคุณแม่เขาจะมาช่วยแพ็ค
เกิดอะไรขึ้นต่อมาใน สองพันยี่สิบ จนทำให้รองเท้ามันยิ่งกว่ารองเท้าแล้วนะฮะตอนนี้
ครับ เราเจอว่า ตอนปลายปีที่ลดราคาแล้วมันขายดี
อ่า
ในปี สองพันยี่สิบ เราก็เลยเอา strategy นี้มาใช้
อ่าใช้ซ้ำนะอ่า
ครับ ก็คือว่าลดราคาแล้วขายดี เราก็เลยเริ่มมีการทำโปรมากขึ้น
ครับ
ซึ่งมันก็ดีนะครับในเดือนที่ทำโปรใช่ไหมครับแต่เดือนไม่ทำโปรมันก็ขายไม่ได้
อ่าฮะ อื
พอลูกค้าก็เริ่มจะติดโปรละ
ม
แต่ว่าเบ็ดเสร็จทั้งปีเนี่ยยอดมันก็เริ่มจะ
อืม
กระเตื้องขึ้นมา
กระเตื้องขึ้นมา
แต่ strategy นี้ก็คงไม่ work ในระยะยาว
ถ้าไม่ลดไม่ซื้อ
ใช่ครับ
ดีไซน์จะมายังไงเปลี่ยนยังไงก็ยังไม่เอา
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็เริ่มเจอทางตัน เพราะว่า
อ่ะ
ในวันแรกที่เราบอกว่าเราจะทำดีไซน์ที่มันแตกต่างเนี่ย
ครับ
เราดันไปล็อกทรงว่าเราจะทำแค่ทรง slip on เหมือนเราไปไปยึดติดกับมุมนี้มากๆว่าวันแรกฉันบอกว่าฉันจะทำดีไซน์ที่มันแตกต่าง
เออ เออ
เราก็เลยไม่ทำทรงอื่นเลย คราวนี้มันก็เลยยากเพราะว่าลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยเขาไม่ไม่มี slip on เยอะหรอกครับ ก็เริ่มเจอจุดเปลี่ยนว่า
อ่า
เอ้ยเอาไงดีเราจะทำทรงอื่นด้วยไหม
อ่าฮะ
หรือเราจะยืนหยัดทำแต่อันนี้เอ่อตอนปลายปีเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค
อืม
งั้น differentiate ด้วยแบรนด์แทนละกัน
แบรนด์แล้วนะ
ครับ เราก็เลยเริ่มจากการขยายไปทำรองเท้าแตะ
ไปรองเท้าแตะนะฮะ
ในปี สองพันยี่สิบเอ็ดเอ่อแต่ว่าดีไซน์ของแตะเนี่ยไม่เหมือนกัน
โอ้
คือเราก็จะใส่ element บางอย่าง
เออมี detail
ที่ใส่ปุ๊บเนี่ยคนก็จะรู้ว่านี่คือ Labotte
อ่าฮะเป็นไปอย่างที่เราคิดไหม
ครับ เอ่อดีเลยครับ แล้วคือเราเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยยอดเป็นอย่างนี้พอเราออกขายแตะปุ๊บเนี่ยคือยอดมันจัม
โอ้
คือเราเห็นกราฟว่ายอดมันจัม
เลอ
แล้วเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเรายังเหมือนตอนนั้นเรายังไม่ได้โปรโมทอะไรมากมายเลย
อ่า
แต่ยอดมันขึ้น
เออ
แสดงว่าลูกค้าเดิมเนี่ย เอ่อทั้งคนที่เคยซื้อเรา
อ่าฮะ
และ follow เราแต่ยังไม่เคยซื้อเนี่ย
อ่าฮะ
น่าจะมาซื้อแน่ๆเหมือนเรารู้แล้วว่าการเพิ่ม category เนี่ยมันใช่ พอเราเจอแล้วเราก็เลยไปทำรองเท้าส้นสูง
อ่าคือเป็นรองเท้าส้นสูงละ
ครับ
อ่าครับ
ก็เพราะว่าเหมือนเดิมเอ่อ playbook เดิมเลยเคย
เลอ
work กับแตะมาแล้ว
อ่าฮะ
งั้นทำส้นสูงบ้าง
สองพันยี่สิบเอ็ดที่บอกว่ายอดพุ่งเนี่ย
ครับ
พุ่งไปถึงตรงไหนฮะ
สองสามล้านหรือเปล่าผม
สองสามล้าน
ใช่ใช่อาจจะสองสามล้าน
โอ้โห
ครับผม
ถ้าจะนับจริงๆก็ประมาณเพียงแค่สามปีเองนะครับที่ไต่จาก สี่หมื่น ขึ้นมาเป็นหลักล้านแรก
ครับผม
อ่า
ยี่สิบเอ็ดเนี่ยตอนนั้นผมก็กำลังจะ ผมน่าจะอยู่ประมาณสักปีสามละตอนนั้นมันต้องเลือกแล้วว่าจบไปจะทำงานออฟฟิศไหม
เออ
หรือว่าเราจะทำรองเท้าตัดสินใจว่าโอเค ไปกับรองเท้าละกันเรามีเวลาปีครึ่งตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่า งั้นเราจะทุ่มละเกรดอาจจะให้ความสำคัญน้อยลงมาบ้าง
เออ
แต่เริ่มพยายามดันให้ธุรกิจเนี่ยมันนิ่งที่สุดตอนที่เราเรียนจบ
เกิด เหรอในปีครึ่งตรงนั้นนะนะ
ในปีครึ่งตรงนั้นผมเชื่อว่าจริงๆเราไปได้เยอะกว่านี้ถ้าเราไม่ติดเรื่องเรียน
อ๋อ อ๋อ
เหมือนต่อสมมติทำงานประจำก็คงทำด้วยกันได้แต่ว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันอาจจะไม่ได้ success มากเพราะเราไม่ได้มีเวลาให้มันมาก
ครับทุ่มกับรองเท้าเลยเป็นไงครับ
เราก็ทำไปเรื่อยๆในปี สองพันยี่สิบสอง
อืม
ยอดขายปีนั้น สิบ ล้านบาทประมาณนี้
โอ้โห
แต่แต่สำหรับ สิบ ล้านสำหรับธุรกิจอะครับมัน
อ่ะ
ผมว่าวันนั้นมันยัง เล็กมาก
ยังเล็กมาก
ครับเพราะว่า
อืม
พอเราเริ่มมีพนักงานค่าใช้จ่ายที่ไม่เคยมีเนี่ยมันก็มี
แสดงว่าเริ่มมีพนักงานแบบเป็นชิ้นเป็นร่างเป็นทรงอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็คือปี สองพันยี่สิบสอง
ถูกต้องครับตอนนั้นเราก็เลยไป ใช้ playbook เดิมว่าโอเคงั้นทำ new category อีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
ตอนนั้นก็เลยเป็นที่มาของ Mary Jane
Mary Jane อืม
ครับ ก็จะเป็นรองเท้าทรงเหมือนคัตชูที่มีสายรัดตรงกลางหนึ่งเส้น
อ๋อไปได้ไอเดียนี้มาจากไหน
เอ่อไม่ได้เลยครับก็แค่เห็นว่าโรงงานเขามีทรงนี้อยู่ เราก็เลยโอเคลองเหมือนเดิม
อีกแล้วเหรอ
ครับแต่ต้องบอกว่าที่ผ่านมามันไม่ใช่ว่าเราส้นสูง
เออ
work แล้วเราก็มา Mary Jane เรา work เลยผมคิดว่าระหว่างทางเนี่ยเราก็ลองตัวอื่นๆแหละครับ
อ่าฮะ อ่ะ มาเรื่อยๆแล้ว
แต่ตัวไม่ work ก็ก็ปล่อยไป
อ่า
แต่ Mary Jane มันดัน work
นั่นสิมันเกิดขึ้นได้ยังไงว่าถึงได้ติดตลาดแล้ว work เลยนะ
ครับ ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเป็นความโชคดี
อืม
ที่ มันมาเจอแล้วมัน work อีกส่วนหนึ่งคือมันเป็นการที่เราลองไปเรื่อยๆด้วย
อ่า อ๋อ
เพิ่มเพิ่มโอกาสในการ
อ่าฮะ
ในการที่มันจะ work
ครับผลของการถูกทางของรุ่นแมรี่เจนนี่คืออะไรครับ
ครับ ก็ในปี สองพันยี่สิบสาม เราก็เลยโตค่อนข้างเยอะครับคือจาก
อืม
สิบ ล้านมันก็โตมาเป็นประมาณสัก สามสิบสาม ล้านในปี สองพันยี่สิบสาม
เพียงแค่ปีเดียว
เพียงแค่ปีเดียว ออก Mary Jane อีกหลายๆแบบ
อ่า
บวกกับที่มันมีกระแสของเอ่อช่วงนั้นจะมีในเอ่อ New Jeans เป็นวงดนตรี
อ่าวงดนตรีอืม
ครับเขาก็มีความเป็น ไนน์ตี้ส์ เป็นยุคเก้าสิบ
อืม
เป็นอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ทรงนี้มันก็เลยเหมือนได้รับความนิยม พอพอ Mary Jane เป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นเส้นเดียวแล้วเนี่ยพอมันปรับตรงโน้นปรับตรงนี้มันก็มีความ
ฮะ
blend อาจจะไม่ได้มีว่าอันนี้
อ่า
Mary Jane เป๊ะๆหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วเราก็คงไม่ได้ไม่ได้ไป ต้องไปทำให้มันชัดขนาดนั้นว่าอันนี้
อืม ครับ
Mary Jane อันนี้ไม่ Mary Jane
อ่า
เราก็เราก็ดัดแปลงไปเรื่อยๆ
ดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับมีหน้าร้านแล้วยัง
ครับ ช่วงนั้นจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ ปีแรกๆเนี่ยเราก็เริ่มพยายามจะไปวางตามร้านแล้วครับ
อ๋อ
อยู่ในเหมือนเป็น multi brand store
อ๋อ Multi Brand Store อ่า
ครับแต่ก็อาจจะเป็น multi brand store ที่ตอนนั้นอาจจะไม่ได้ดังมาก
ครับอืม
แล้ว location จะไม่ได้ดีมาก
อ่าฮะ
ซึ่งก็ไม่ได้มี success อะไร
อ่า
มันก็ไม่ได้โต
ยังเน้นออนไลน์เป็นหลักอยู่ถูกไหมฮะ
ยังเน้นออนไลน์เป็นหลัก
มาเรื่อยๆสองพันยี่สิบสามก็ยังออนไลน์อยู่ นะ
ใช่ครับ แต่ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็จะเริ่มมีหน้าร้านมากขึ้นแล้ว
พอขึ้นมาเป็น สองพันยี่สิบสี่ คือปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับ
ครับ
Labotte ต่อ
ครับ ก็ ผมก็เรียกว่ามันก็คงเป็นสเกลสุดทางของฝั่ง Mary Jane ก็คือว่า
อ่า
พอ Mary Jane work เราก็ พยายามดันให้ให้มันเต็ม potential ของ Mary Jane นะฮะ
อ่า
แล้วก็ เสริมทีมพยายามสร้างระบบต่างๆครับ
อ่าฮะ
สองพันยี่สิบสี่ ก็ปิดยอดประมาณสัก เจ็ดสิบ ล้าน
เจ็ดสิบล้าน
ครับผม
แล้ววันที่เห็นนะสามสิบเอ็ดธันวาคมเจ็ดสิบล้านบาทเนี่ย ยังไงฮะ
เหมือนเป้าเราเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมันมันไปไกลกว่านั้นไปแล้วอะ
เหรอ
มันเราเรามี stretch goal ที่ว่า
อ๋อ
อาจจะหวังร้อยด้วยซ้ำแต่ก็เพิ่งได้เจ็ดสิบ
อ๋อ โหแสดงว่าในใจนี่ฮึกเหิมมากเลยนะ
ครับในใจก็ค่อนข้างค่อนข้างมีเป้าที่สูง
คือ มีเป้าที่สูงถ้าถามตรงๆนะเป้าเท่าไหร่
ตอน
เมื่อสองพันยี่สิบสี่
สองพันยี่สิบสี่ จริงๆ stretch goal จริงๆเราก็ประมาณสักร้อยครับเราทำได้เต็มที่เราก็คิดว่าโอเคงั้นงั้นเราน่าจะต้องหา
อืม ฮะ
new S curve ใหม่ๆครับผม
ตัวใหม่ ขึ้นมาดันให้ curve ตัวนี้สูงขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
ในที่สุดพอถึง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งตอนนี้เรานั่งคุยกันมาประมาณ เก้า เดือนเศษๆ
ครับ
นะฮะ จากการที่บอกว่าแมรี่เจนคงจะตัน
ครับ
ขึ้นเป็นอะไรต่อครับ
ครับคือเราก็เริ่มจะหา category ใหม่ๆอย่างเช่นอันนี้เราก็ดันให้มันเป็นเอ่อ
อ่าฮะ
Mary Jane sneaker
sneaker
คือเหมือนมีความกึ่งๆคล้ายๆเป็น sneaker
อ่า
แล้วก็ ในอีกไม่กี่แล้วก็ในอนาคตเร็วนี้เราก็กำลังจะ launch ที่เป็นเอ่อ sneaker จริงๆเลย
อ่า
ก็คือเป็นทรงเอ่อ sneaker เลยครับแบบผูกเชือกเลย
ส่ง sneaker เลย อ่าผูกเชือกเลยจนกระทั่งถึงปีนี้เราเริ่มเข้ามีไปพวกหน้าร้านสาขาอะไรที่เป็นจริงเป็นจังมากขึ้นไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะตอนนี้ระหว่างออนไลน์กับการมีหน้าร้านสาขาเนี่ยประมาณสัดส่วนเท่าไหร่ครับ
จริงๆออนไลน์ยังยังเป็นสัดส่วนใหญ่อยู่ครับ
ยังเป็นหลักอยู่
ต้องต้องยอมรับว่าเราพอเราเป็นแบรนด์ที่มันโตมาจากออนไลน์เนี่ย
อ่า
จุดแข็งเราเป็นออนไลน์
อ๋อ
เอ่อหน้าร้านเราก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ยอดไม่ได้ดีขนาดนั้น
อ่า
ส่วนหนึ่งเพราะผมคิดว่าเอ่อลูกค้าเองก็อาจจะชินกับการกดออนไลน์ด้วยเขาอาจจะไปแค่ลองสินค้าแล้วไปซื้อออนไลน์
อ่า อ่าฮะ
แต่อีกส่วนหนึ่งเรียกว่าการการทำหน้าร้านเรา
อืม
อาจจะยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น
อ่าฮะ
ซึ่งนี่ก็ยังเป็นสิ่งที่พยายามพัฒนาอยู่ครับ
ครับฮะจริงๆรองเท้าเนี่ยชื่อมันก็บอกว่าต้องลอง
ครับ
ถูกไหมฮะมันถึงจะรู้สึกว่าเออชอบเป็นดีไซน์จับต้องหนังอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันกลายเป็นว่าคุณโต้งทำให้บทพิสูจน์ได้ว่ามันขายออนไลน์ได้
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งจริงหลายคนก็อาจจะไม่ได้ลองมาก่อนเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อันเนี้ยทำได้ยังไง
หนึ่งในอย่างที่เราทำได้ค่อนข้างดีในวันแรกคือ customer service
อ๋อ
คือเราน่าจะเป็นแบรนด์ออนไลน์แบรนด์แรกๆที่บอกว่าเปลี่ยนไซส์ได้ฟรี
ฮะ
ครับ
เหรอ
ก็คือว่าถ้าลูกค้าใส่ไม่พอดีหนึ่งไม่คิดค่าบริการในการเปลี่ยน
ครับ
สองคือถ้าลูกค้าจ่ายแค่ค่าส่งกลับมาที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวทางร้านส่งกลับไปให้ฟรีเลย
อ่าฮะ อ๋อ
สิ่งนี้แหละเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นว่าโอเคเขาเปลี่ยนไซส์ได้
อ่าฮะ
เอ่อแล้วก็ มันมันเลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราโตมาได้แบบนี้ในในทางออนไลน์
ถึงทุกวันนี้ ฮะ
ครับในวันแรกๆคือทำทุกอย่างที่ทำได้
อ่าฮะ
เราลองทำบัตรสมาชิกทำอะไรคือทำเยอะมากครับแต่ของที่ไม่ work เนี่ยมันเยอะกว่าแต่เราก็เก็บเฉพาะสิ่งที่ทำแล้วมัน
อ๋อ
work ก็ทำต่อไป
เก็บเฉพาะสิ่งที่ work ไว้
ครับ
Labotte ในปีนี้วางเป้าไว้เท่าไหร่
ปีนี้ปีที่เจ็ดน่าจะประมาณสักร้อยอย่างน้อยต้องร้อยล้านครับ
ร้อยล้าน อ่าซึ่งขณะที่เรานั่งคุยกันก็ใกล้ๆแล้วใช่ไหมฮะ
ก็ก็คิดว่าน่าจะถ้าปิดปีก็น่าจะเป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้
ครับในปี สองพันยี่สิบสาม ในปี สองพันยี่สิบสี่ครับก็คือให้ความสำคัญมากกับการกับการสร้างทีมในในในแผนกต่างๆสร้างระบบหลังบ้าน
ครับ ครับ อืม
ที่เรา aim แล้วว่าอนาคตเราจะไปใหญ่กว่านี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเราเราพยายามทำหลังบ้านให้มันพร้อม
อ่า ครับฮะ
ครับ
จนถึงวันนี้เรามีโรงงานเป็นของตัวเองไหมฮะ
เออเรายัง โอ อี เอ็ม อยู่ครับคือเราก็
ยังโอ อี เอ็มอยู่
เราก็ทำเฉพาะสิ่งที่เราถนัดก็คือ Marketing
อ๋อ เป็น Marketing
ครับเป็น branding เป็น marketing ต่อไปในอนาคตเป็นเรื่องของการขยาย product แล้วว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็น product category
อืม
หรืออาจจะเป็น product line เลยที่ไม่ใช่รองเท้า
อืม
คือทำอะไรก็ได้ที่
อืม
มันยังอยู่ภายใต้แบรนด์ Labotte อยู่สิ่งทำภายใต้สิ่งที่แบรนด์
อ่าฮะ
Labotte represent อยู่
อ๋อ
ซึ่งแบรนด์เราอะครับก็คือมัน represent ความน่ารักความเป็นลูกคุณหนู
อ่า
เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังอยู่ในแกนเนี่ยครับเรายังขยายได้อีกเยอะมากๆ
อ่า ครับคุณโต้งตั้งใจไหมว่าจะวันหนึ่งมันจะต้องไปต่างประเทศให้ได้
ครับเราอยากเป็น global brand ครับ
global brand
ครับ
ไม่ใช่ regional หรือภูมิภาคเลย
ใช่ครับจริงๆบริษัทเราเราผมอยากเป็น branding house ก็คืออยากเป็นแบรนด์บริษัทที่มีสักสิบแบรนด์
อืม
ภายใต้ของเรา
อืม
ทำอะไรก็ได้ที่ทำแบรนด์
อืม
เพราะว่าแบรนด์เป็น passion ของผมแล้วก็ แล้วเราก็รู้สึกว่าที่ไทยยังไม่ค่อยมีบริษัทแบบนี้เท่าไหร่
เลย
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะปั้นแบรนด์หลายๆแบรนด์แล้วก็พยายามส่งแบรนด์ต่างๆเนี่ยไป global ให้ได้
คุณโต้งกำลังจะบอกว่ามันยังมีโอกาสที่มากมายเลยถูกไหมฮะ
อีกเยอะมากๆครับมันมันอยู่ที่ว่าคือคือง่ายคิดง่ายๆว่าทุกวันมีคนซื้อรองเท้า
อ่า อืม เออ
ทำยังไงให้เป็นเรา
อ่า
เพราะเพราะยังไง หกหมื่น สมมติปีนี้เศรษฐกิจหดตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
มันยัง ห้าหมื่น
เออ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันยังมันยังเยอะโอกาสยังเยอะมากครับ
โอกาสมันยังเยอะมาก
เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันกลับมาอยู่ที่แบรนด์เราแล้วว่า
อ่าฮะ
เราจะออกสินค้าอะไรที่ทำให้ผู้บริโภคอยากจะเลือกเรา
อ่าฮะจะบอกเขายังไงฮะสำหรับคนทั่วไปในวัย Gen Z อย่างเงี้ยวัยที่กำลังเต็มไปด้วยทั้งเทคโนโลยีแรงบันดาลใจ
ครับ ครับ
passion ที่เยอะมาก
ครับผมคิดว่าอย่างแรกคือ never give up เนอะก็คือว่าในวันแรกๆของผมเองก็มี อาจจะมีหลายๆเหตุผลที่ เอ่อจริงๆคนอาจจะเลิกแล้วก็ได้เช่นโอเคเดี๋ยวต้องไปเรียนละไม่ทำละ
อืม
เอ่อเดี๋ยวต้องอ่านหนังสือสอบมันจะมีเหตุผลเยอะครับที่ที่อาจจะทำให้เราเอ่อหยุดไปก่อนเพราะฉะนั้นอย่างแรกคือ
ใช่
never give up อย่างที่สองคือ ผมคิดว่าเราก็ต้องมี มี vision หรือ passion ในอนาคตว่าเราฝันอยากจะเห็นสิ่งเนี้ย
อ่ะ
มันไปถึงไหน
อ๋อ
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามาได้วันนี้เพราะว่าเป้าในใจเรายังใหญ่มากๆอย่างที่สามก็คือลองให้เยอะครับเรียนรู้ให้ไว
อืม
แล้วก็เอ่อ fail ให้มันด้วยเงินที่มันไม่เยอะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าเรามีสักร้อยเนี่ยเราจะลงทีละยี่สิบไหม
อืม
ค่อยๆแหย่ขาไปค่อยๆแหย่ขาแล้วก็ถ้ามัน work เราค่อยๆใส่เพิ่มใส่เพิ่ม
อ่าอ่าฮะ
แบบนี้มันก็จะเพิ่มโอกาสในการสำเร็จของเราได้
อ่าฮะไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรที่เราอยู่ในใจ
ใช่ครับ
หลักสี่อย่างเนี่ยคุณโต้งเชื่อว่าคน Gen Z ทำได้
ทำได้แน่นอนครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ เจนซี อายุน้อยแต่ไปไกลกว่าร้อยล้านและนี่คือความคิดลองอย่างที่เขาบอกไว้